โรงเรียนทับช้างวิทยาคม สถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สงขลา สตูล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจ จังหวัดชายแดนภาคใต้ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบ ตารางวา บริเวณพื้นที่รอบๆโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ เช่นอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง ด่านศุลกากรประกอบ องค์การบริหารส่วนตำบลทับช้าง ตำบลสะท้อน ตำบลประกอบ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงพระอาจารย์พัฒน์อริโย ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงทับช้าง วัด มัสยิด โรงเรียนประถมศึกษา เปิดสอนครั้งแรกเมื่อปี พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากอดีตถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา สี่สิบ ปี โรงเรียนทับช้างวิทยาคม ได้พัฒนาต่อยอด และมีความเจริญก้าวหน้า โดยปัจจุบันมีนางศิรประภาขวัญทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และดอกเตอร์สมาวีบุญรอด ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูบุคลากร สามสิบเจ็ด คน นักเรียน สี่ร้อยสิบหก คนภายใต้คำขวัญประจำโรงเรียน ประพฤติดี มีน้ำใจ ใฝ่ความรู้ เคารพครู เชิดชูสถาบัน อัตลักษณ์จิตอาสา เอกลักษณ์โรงเรียนสะอาด ปรัชญา ทำไม่ได้ หรือไม่ได้ทำ วิสัยทัศน์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนทับช้างวิทยาคม มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม สร้างสรรค์นวัตกรรม เน้นความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และอยู่อย่างพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สาม พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม สี่ พัฒนาผู้เรียนให้รักเอกลักษณ์ความเป็นไทย ห้า พัฒนาผู้เรียนให้มีจิตอาสา รู้รักษาพัฒนาสิ่งแวดล้อม หก พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เจ็ด พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ แปด พัฒนาระบบบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล เป้าประสงค์ หนึ่ง นักเรียนดีมีคุณภาพ สอง ครูมืออาชีพ สาม ระบบบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนทับช้างวิทยาคม บริหารและจัดการยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม น้อมนำยุทธศาสตร์ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร มาประยุกต์ใช้กับรูปแบบ สี่ พี โมเดล เป็นแนวทางในการบริหารโรงเรียนสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด ด้านนักเรียนสามารถปลูกฝัง หล่อหลอมให้นักเรียนโรงเรียนทับช้างวิทยาคม มีคุณลักษณะ Smart Student S Strong มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดยาเสพติด และอบายมุข และสุขภาพจิตดี M Morality มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ A Active Learning ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน รักการอ่าน เขียนต่อเนื่อง R Responsibility มีจิตอาสา ความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม T Technology Skills ใช้เทคโนโลยีเป็น ด้านครู เป็นครูมืออาชีพตามคุณลักษณะ P Professional Teacher T Technologist ใช้เทคโนโลยีจัดการเรียนการสอน E Educators ใช้เทคนิควิธีการหลากหลาย A Assessor วัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง C Communicators สื่อสารทางบวก H Human Relations มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี E Ethics ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม R Researcher วิจัยในชั้นเรียน ระบบสาธารณูปโภค จัดระบบไฟฟ้าตามอาคารถนนในโรงเรียน จัดระบบประปา บาดาลอย่างทั่วถึง ถนนคอนกรีตยาวประมาณ หนึ่งพัน เมตร มีเครื่องกรองน้ำบริการแก่นักเรียน มีติดตั้งระบบบริการอินเทอร์เน็ต พัดลม ประจำห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ สื่อทีวี แอล อี ดี ประจำห้องเรียน โดยได้รับผลการประเมินคุณภาพภายนอก รอบ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษามหาชน ด้วยคุณภาพผู้เรียน มีระดับคุณภาพดี ด้านบริหารและการจัดการ มีระดับคุณภาพดีมาก และด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มีระดับคุณภาพดีมาก และนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเรา โรงเรียนทับช้างวิทยาคม